กระดูกทับเส้นผ่าตัดไม่หายลองทำแบบนี้ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันวันนี้ได้คุยมาในการปวดกระดูกทับเส้นเป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทครับและคุณรักษาโดยการผ่าตัดแล้วอาการคุณไม่ดีขึ้นทั้งทั้งที่คุณบอกการผ่าตัดเป็นคำสอนไม่เป็นไรครับในเมื่อการผ่าตัดแล้วคุณไม่หายช่างมันครับคุณลองเอาหมอฟันวิธีที่หมอซันใช้โดยการรักษาแบบไม่ต้องผ่าตัดอย่างที่หมอซันบอกไม่อยากผ่ามาหาหมอซันไปใช้ด้วยการกินยาหมอใช้ในการทดไข้กว่าหมื่นเคสแล้วอาการดีขึ้นอ่ะดูเคสนี้ครับเห็นไหมครับคนไข้กระดูกเส้นครับผ่าตัดไม่หายกินยาครบถูกถึงหายปวดก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับปวดแล้วในเก้าในสิบตั้งแต่ที่ผ่านมาครับแต่หลังจากจัดยาหมอตามที่หมอบอกอาการเหลือ หนึ่งถึงสาม เท่านั้นทานยาครบถูกถึงเห็นนะพีคกว่านั้นอาการอ่อนแรงเริ่มดีขึ้นนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับแค่คุณกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึงอีกแล้วครับท่านให้ครบมีอะไรบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่ใช่แล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทอันนี้คือสำคัญมากๆลองไปจัดทำกันดูเชื่อหมอซันแล้วอาการปวดแม้ถ้าคุณจะผ่าตัดไปแล้วคุณก็จะดีขึ้นแต่ผมหมายเหตุนิดนึงครับมันมีให้ถูกแล้วก็ให้ถึงเนาะประเด็นคือให้ถึงครับในเคสที่ต้องผ่าตัดฟังผมนะในเคสที่ผ่าตัดแล้วการรักษามันจะไม่ได้ง่ายเหมือนคนที่ไม่ผ่าตัดผมเคยบอกตลอดละว่ามันคืองานแก้มันจะมีพวกผังผืดมีแคลเซียมมาเกาะดังนั้นคุณต้องปรับยาให้ถึงหมายความว่าไงปวดคุณขนาดนี้คุณกินยาแค่นี้ไม่มีทางหายคุณต้องกินยามากขึ้นฮะแล้วการปวดคุณจะดีขึ้นเหมือนกับคนไข้รายนี้ครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากให้หน่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่เรื่องต่อไปวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันหมอซันหมอซันสวัสดีครับ